มาจากกับปะวัฒนาสูตร <c oughs> เอวัเมสุตังเอกังสะมะายาังพัควาภาราณะาสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิคทาเยตัต,ะตะระโขพัควาปัญจาวัคคีเยพิคูอามันเตสิเทเวเทวเมพิกเวอันตาปัพพระพชิเตนะ นะเสวิตภพาโยจายังกาเมสุกามะสุขัลิกานุโยโคหีิโนคัมโมโปทุชานิโกอะนะริโยอะนตตสันหิโตโยจายังอัตากิละมะฐานุโปโคทุกโขอะนริโยอะนตตสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปคัมมะ มัชชิมาปติทาทะปฏิปทาตถาคะเตนะอภิสามพุทธาจักขุกะรณียาณกะรณีอุปะ <c oughs> อุปะสะมายาอภิอภิญญายะสามโพยานิพานาสังวัตติกัตามาจะสาภิกขเวมัชิมาปติปทาตถาคะเตนะ อภิสามพุทธาจักขุการณียานการณีอุปสมัยานะอุปสมัยยะอภินยยะสามโพธายะนิพพานายะสังควัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโตมัคโคเสยยถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาสักรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌมาปติปาตทาตถาคเตน,นะอภิสามพุทธาจากักขุกรณีญาณการณีอุปสมายะอภินญายะสัมโพธยายะ,ยายะนิพพานายะสังขวัตติอีทางโขปณะภนะิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติชาติปิดทุกขา ชราปีทุกขามารณนัมปีทุกขงังโศกปิระเทวทุกขโทมนุสสุตพายาสาปีทุกขาอปิยีอปิเยหีสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิดชังนระพันติตามปีทุกขงังสังขิตเตนะปัญจุป,ปาทานักขันธาทุกขา อิทางโขงปน,นะพิกเวทุกขสุสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนพระวิกาน,านิราคะาสหคตาตัตตะตันตราพินันทินีเสยยถีทางกามตันหาพระวะพระวะตันหาวิพระวะตันหาอิทางโขงปน,นะพิกเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโย ตัดสายเยว,วะตันหายะอาเสสะวิราคานิโรโทจาโคปตินิสสะโคมุติอน,ะะนัลลโยอิทังโขปนะภิกเวทุกขินาทะคมินีปฏิปทาอาริยสัจจังอายะเมวะอาริโยาอัตทางคิโกมัคโขเสยยะีีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโามสัมมาสติสัมมาสมาธิ อีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอ,อนะนุสตุเตธรรมเมสุจักของอุปทาปาทิยานางังอุทาปาทิปัญญาอุทิปาทิวิชาอุทิปาทิอาโลโกอ,อุทิปาทิตังโขปาทินังทุกขังอริยสัจจังปริยานปาริเยยันติเมพิกเวปุเพอ,อนะ นุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานางอุทาปาธิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอนาโกอโลโกอุทาปาทิตังโขปานิทางทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวปุเพอนะนุสสุเตธรรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานางอุทาปาธิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาธิอาโลโกอุทาปาทิ